คำสอนอันล้ำลึกของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ชี้ให้เห็นสภาวะของใจ ที่พาเราเวียนว่ายไปตามบุญตามบาป ใจคิดฟุ้งซ่านไม่อยู่กับตัว นั่นแหละคือการไปต่อภพต่อชาติ เกิดอีกตายอีกตามวิบากที่เราทำไว้ ใจเปรตคือใจที่เผาไหม้ด้วยโทสะ ริษยา พยาบาท ใจนรกคือใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์ กลุ้มอกกลุ้มใจ ใจมนุษย์คือใจที่ตั้งมั่นในศีลห้า ทำทานเจริญภาวนา ใจเศรษฐีท้าวพระยา คือใจที่ดีงาม เปี่ยมเมตตา ใจเทวดา คือใจที่มีหิริโอตตัปปะ รู้ละอายและเกรงกลัวต่อบาป ใจพรหม คือใจที่ตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรม อ่อนโยน ว่างโปร่งเหมือนอากาศ ใจพระอรหันต์ คือใจที่รู้เท่าทันความว่างและปล่อยได้หมด ใจพระพุทธเจ้า คือปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง คำสอนนี้เตือนให้เราหันกลับมาดูใจของเราเอง ว่าในแต่ละวัน ใจเราอยู่ในภพใด และเราจะพัฒนาใจให้สูงขึ้นได้อย่างไร ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ ได้สติ และพบความสงบจากคำสอนของหลวงปู่ฝั้นเทอญ หากคลิปนี้ทำให้คุณเย็นในใจ ฝากกดไลค์และติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Brighterday พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน